กฎของการไปเยี่ยมบ้านยาย สัมผัสสยอง เรื่องราวเกิดขึ้นในตอนที่ผมยังเป็นเด็กเล็กๆราวๆ8 ขวบ พอถึงช่วงเวลาปิดเทอม พ่อแม่ก็มักจะพาไปเยี่ยมบ้านตายาย เพราะพวกท่านจะคอยรบเร้าพ่อแม่อยู่เสมอว่าให้เอาหลานไปเยี่ยมบ้าง อยากรู้ว่าหลานโตแค่ไหนแล้ว ซึ่งตัวของผมเองไม่ได้เป็นลูกของพ่อกับแม่ แต่เป็นลูกที่ติดพ่อมา เพราะพ่อเคยมีภรรยามาก่อนหน้าแล้วได้เลิกรากันไป แต่ถึงอย่างนั้นแม่กับยายก็ไม่เคยรังเกียจผมเลย ท่านกลับรักและดูแลผมเหมือนกับว่าเป็นลูกหลานแท้ๆของพวกท่าน ครอบครัวของเราไม่ได้มีเงินมากนัก เวลาที่ไปไหนมาไหนก็มักจะใช้รถมอเตอร์ไซค์ พ่อเป็นคนขี่ผมนั่งตรงกลางส่วนแม่เป็นคนซ้อนท้าย บ้านตายายจะเป็นแนวครึ่งอิฐครึ่งไม้ออกแนวบ้านสวน มีองค์น้ำสีแดงอิฐขนาดใหญ่อยู่ที่หลังบ้าน มีบ่อปลาและสวนผลไม้ ข้างบ้านจะปลูกต้นพลูกับต้นหมากเอาไว้ด้วย ผมมักจะเห็นยายกินหมากแทบจะตลอดเวลา ซึ่งผมก็เคยขอลองกินบ้างแต่รสชาติของมันแย่จนคายทิ้งแทบไม่ทัน แถมยังถูกปูนแดงที่อยู่ในหมากกัดปากเอาอีก ยายของผมเป็นคนใจดีใจเย็นไม่พูดคำหยาบ และคอยเอาใจใส่ผมอยู่เสมอ เวลาที่ไปบ้านยายก็มักจะมีของกินรอต้อนรับอยู่เต็มไปหมด ทั้งขนมนมเนยทั้งผลไม้ทั้งของเล่นที่ยายซื้อให้ จนพ่อกับแม่ต้องบอกยายว่าอย่าตามใจผมมากเกินไป ไม่อย่างนั้นผมจะเสียเด็ก แต่กับตาจะเป็นตรงกันข้าม ตาของผมเป็นคนเงียบๆเคร่งขรึมใจร้อนโมโหง่ายและสูบบุหรี่จัด ตาไม่ชอบที่ผมเป็นลูกติดจากทางฝั่งพ่อ และแกแทบจะไม่คุยกับผมเลย ผมมักจะถูกตาดุแรงๆเวลาที่ทำอะไรไม่ดี และถูกลงไม้ลงมืออย่างหนัก ซึ่งยายก็จะคอยเข้ามาปกป้องเวลาที่ถูกตาดุ เคยมีอยู่ครั้งหนึ่ง ผมแอบไปเล่นน้ำในบ่อปลาหลังบ้านยายจนเปียกไปหมดทั้งตัว ตอนนั้นยายออกไปซื้อของที่ตลาด ก็เลยเหลือตากับผมอยู่บ้านกันสองคน พอตามาเห็นเข้าแกก็ไปเด็ดเอาก้านมะยมรูดใบออกแล้วตีผม แกตีผมจนหลังลาย ผมถูกหวดด้วยก้านมะยมนานกว่า2 ชั่วโมง ร้องไห้จนไม่มีเสียงจะร้องออกมา เนื้อตัวทั้งแสบทั้งเจ็บปวดไปหมด ทำให้ผมเกลียดและกลัวตาอย่างมาก ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อสมัยที่ผมยังเด็ก แต่มันก็เป็นความทรงจำอันเลวร้ายที่ผมอยากจะลบมันออกไป จนเวลาต่อมา เมื่อคุณตาของผมได้เสียชีวิตลงด้วยโรคมะเร็งปอด งานศพของตาถูกจัดที่บ้านของคุณยาย ตั้งสวดอภิธรรมเอาไว้3 คืน ซึ่งผมก็ได้ไปร่วมงานศพนั้นด้วย ตามจริงแล้วผมควรจะรู้สึกเสียใจ แต่เปล่าเลย ผมกลับรู้สึกโล่งใจมากกว่าที่ตาไม่อยู่แล้ว จนกระทั่งผมอายุได้11 ขวบ พ่อกับแม่ก็ได้พาผมไปเยี่ยมคุณยายที่บ้านสวนอีกครั้งในช่วงปิดเทอม หลังจากที่คุณตาได้จากไป บ้านสวนก็ดูทรุดโทรมลงมากเพราะเหลือคุณยายอยู่บ้านเพียงลำพัง จึงขาดการดูแล บ้านทรุดโทรม ส่วนหลังบ้านเต็มไปด้วยหญ้าขึ้นรกทึบ แม้แต่คุณยายเองก็ดูอิดโรยแววตาเศร้าสร้อย ท่านดูแก่ลงไปมากหลังจากที่ผมได้เจอครั้งก่อนตอนที่มางานศพ เมื่อผมมาอยู่ด้วยท่านก็ดีใจมากทำอาหารให้ผมกินหลายอย่าง ท่านดูมีชีวิตชีวามากขึ้น แววตาเศร้าสร้อยก็ดูสดใส ท่านดูมีความสุขมากจริงๆแต่แล้วเรื่องทั้งหมดมันก็เกิดขึ้นในช่วงเย็นของวันหนึ่ง บ้านสวนสมัยก่อนมักจะสร้างห้องน้ำแยกออกจากตัวบ้าน คุณยายท่านต้องเดินลงบันไดไปเข้าห้องน้ำที่ด้านนอกของตัวบ้าน ตอนนั้นผมนอนดูทีวีอยู่ที่ชั้น2หน้าห้องของคุณยาย ผมรู้สึกว่าคุณยายเข้าห้องน้ำนานมากผมก็เลยลุกขึ้นคิดว่าจะลงไปดูสักหน่อย พอเดินมาถึงตรงบันไดก็ได้ยินเสียงร้องด้วยความเจ็บปวด ผมก้มลงไปมองก็เห็นแกอยู่ที่ตีนบันไดบ้าน ผมตกใจมากรีบวิ่งลงไปดูท่าน น้ำตาของผมไหลอาบแก้ม มือก็กดโทรศัพท์โทรหาคุณพ่อคุณแม่ บอกเรื่องที่ยายตกบันได พอท่านทั้งสองรู้เรื่องก็รีบขี่รถเพื่อมารับคุณยายไปโรงพยาบาลในทันที ยายไม่ต้องห่วงนะหนูจะเฝ้าบ้านให้เอง ตอนนั้นผมอยู่ในวัย11 ขวบ จะต้องอยู่บ้านคนเดียว เพราะพ่อต้องขี่มอเตอร์ไซค์ให้ยายนั่งตรงกลางแล้วให้แม่นั่งซ้อนท้ายคอยประคองไม่ให้ยายตกมันก็เลยไม่เหลือที่ว่างให้ผมนั่งไปด้วย แต่ก่อนที่จะไปโรงพยาบาล ยายก็เรียกผมมา ยายบอกว่า ไม่เป็นไรนะหลานเอ๋ยเดี๋ยวยายก็หาย ระหว่างเฝ้าบ้านหนูต้องทำตามสิ่งที่ยายบอกนะลูก ห้ามผิดไปจากนี้เด็ดขาด เมื่อหลานต้องอยู่บ้านของยายคนเดียว 1. ต้องล็อกประตูหน้าต่างบ้านให้เรียบร้อย 2. ถ้ามีคนที่ไม่รู้จักมาที่บ้านแล้วร้องหายาย ให้บอกไปว่ายายนอนแล้ว และห้ามให้เขาเข้าบ้าน 3. ถ้าได้ยินเสียงไอ ไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ให้รีบปิดไฟทุกดวงในบ้าน แล้วรีบเข้าไปซ่อนในห้องยาย 4. ถ้าเสียงไอนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ แล้วมีเสียงเดินขึ้นมาบนบ้าน ก็ให้ไปแอบที่ใต้เตียง 5. ต่อให้เสียงไอนั้นเงียบไปแล้วก็ห้ามออกมาเด็ดขาด ให้รอจนกว่าจะได้ยินเสียงไก่ขันในตอนเช้าจึงจะออกมาได้ กฎของยายที่บอกผมก่อนจะไปโรงพยาบาลนั้น ยายบอกให้ผมท่องจำให้ขึ้นใจ ซึ่งผมก็จำได้แม่น หลังจากที่พ่อกับแม่พายายไป ผมก็ขึ้นมานอนดูทีวีต่อ ในใจก็นึกเป็นห่วงท่าน แต่ด้วยความที่เป็นเด็กมันทำอะไรไม่ได้มากไปกว่านี้ ก็เลยได้แต่รออยู่ที่บ้าน
ยาย ยายอยู่ไหมไอ้หนู
เสียงผู้หญิงคนหนึ่งตะโกนดังมาจากริมรั้ว ผมรีบวิ่งไปดูที่หน้าต่าง ก็มองเห็นผู้หญิงวัยกลางคน ถือพวงปลาสดๆในมือชูให้เห็น แล้วร้องบอกว่า
เอาปลามาขาย ยายเขาจะเอาไหม
ยายนอนแล้วครับ ผมตะโกนกลับไป จากนั้นก็รีบวิ่งไปปิดประตูหน้าต่างทุกบานในบ้านตามกฎที่ยายบอก โดยไม่รอให้คนขายปลาตอบอะไรกลับ ซึ่งพอเห็นว่าผมปิดบ้านเธอก็เดินจากไปเอง เวลาผ่านไปจนถึงช่วงเวลาประมาณ 4 ทุ่ม ผมยังคงนอนดูทีวีอยู่ แต่ในใจก็รู้สึกเหงาจนอยากจะร้องไห้ พ่อกับแม่พายายออกไปตั้งแต่ช่วงเย็น จนตอนนี้ก็ดึกเลยเวลานอนแต่ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะกลับ สำหรับผมแล้วตลอดมาก็อยู่กับพ่อแม่หรือไม่ก็อยู่กับยาย ไม่เคยอยู่คนเดียวเลยสักครั้ง พอถูกทิ้งให้อยู่คนเดียวนานๆมันก็ทำให้รู้สึกเหงาเอามากๆ ผมได้ยินเสียงไอ เสียงมันดังมาจากบริเวณด้านนอกรั้ว ยายบอกเอาไว้ว่าถ้าได้ยินเสียงไอเมื่อไหร่ให้ผมรีบปิดทีวีปิดไฟทุกดวงในบ้านแล้วรีบเข้าไปซ่อนในห้องยาย ในตอนนั้นหัวใจผมเต้นแรงมาก ผมรีบปิดไฟปิดทีวีตามที่ยายบอก แต่ยังไม่ได้เข้าไปแอบในห้อง ผมเลือกที่จะแอบดูผ่านร่องไม้ที่บานประตู ซึ่งปิดล็อกลงกรอนเอาไว้เพราะอยากเห็นว่าเสียงไอนั้นมันมาจากไหนกันแน่ พอมองลอดออกไปท่ามกลางแสงจันทร์ที่สาดส่องยามราตรี ผมก็เห็นร่างของใครคนหนึ่งดูคุ้นตากำลังโงนเงนอยู่ที่ริมรั้ว เขาส่งเสียงไอเป็นระยะระยะ และในทุกครั้งที่ไอ ก็ดูเหมือนว่าจะมีเมือกของเหลวสีดำทะลักออกมาจากปาก ผมขาอ่อนแทบจะทรุดลงไปกับพื้น เมื่อเห็นชัดว่าร่างนั้นคือร่างของตาที่ตายไปแล้ว คนใจร้ายที่คอยแต่จะดุด่าคอยทำร้ายร่างกาย ตาคนนั้นกำลังเปิดรั้วแล้วเดินเข้ามาในบ้าน ผมหลับตาด้วยความกลัวพยายามที่จะไม่รับรู้ แต่ก็ได้ยินเสียงเดินดัง เอียดอาด มันเป็นเสียงของบันไดไม้ที่ลั่นเวลามีคนเดินเหยียบ ตากำลังจะขึ้นมาบนบ้าน ตากำลังขึ้นมาแล้ว พอคิดได้แบบนั้นผมก็พยายามคลานด้วยขาที่อ่อนแรง พาตัวเองเข้าไปหลบในห้องนอนของคุณยาย พยายามแทรกตัวเข้าไปอยู่ใต้เตียงตามที่คุณยายบอก เสียงไอยังคงดังเป็นระยะไม่ยอมหยุด ดังขึ้นและแรงขึ้นเรื่อยๆ ตามด้วยเสียงพื้นไม้บนบ้านลั่นดังเอียดอาด ใกล้ห้องของคุณยายเข้ามาเรื่อยๆ จนกระทั่งมีเสียงเปิดประตู ประตูห้องของคุณยายถูกเปิดออก ผมมองเห็นเท้าของคุณตาเดินเข้ามาภายในห้อง เท้าสากหยาบหนา กลิ่นควันบุหรี่ลอยคลักคลุ้ง เสียงไอที่ดังเหมือนคอจะแตกเป็นเสียงๆผมหลับตาปีนอนนิ่งอยู่แบบนั้นกลัวจนแทบจะขยับตัวไม่ได้ น้ำตาไหลพรากอาบแก้ม มือทั้งสองข้างพยายามปิดปากกลั้นเสียงร้องไห้สะอื้นเอาไว้ เพราะกลัวเสียงจะเล็ดรอดออกไปจนคุณตาได้ยิน ผมหลับตานอนอยู่แบบนั้น ไม่รู้ว่าเวลามันผ่านไปนานเท่าไหร่ รู้แต่เพียงว่าเสียงไอนั้นมันหายไป พอลืมตาแล้วมองไปรอบๆห้องจากใต้เตียง ก็ไม่เห็นเท้าของคุณตา แต่ผมก็ยังนอนอยู่แบบนั้นอีกสักพัก ผมรู้สึกปวดฉี่มากพยายามกลั้นฉี่เอาไว้หลายชั่วโมง จะอยู่รอให้ถึงเช้าตามที่ยายบอกก็ไม่ได้ เพราะมันจะอั้นไม่อยู่แล้ว ด้วยความที่ปวดจนทนไม่ได้ บวกกับคิดว่าคุณตาน่าจะไปแล้ว ผมก็เลยค่อยๆขยับตัวออกจากใต้เตียงเพราะอยากไปเข้าห้องน้ำพอขยับออกมาได้แล้วกำลังจะเดินออกไปที่ประตูห้อง เสียงอายมันก็ดังขึ้นอีก เสียงมันดังมาจากทางด้านหลัง ผมหันกลับไปมองก็เห็นคุณตาในสภาพนุ่งกางเกงขาสั้นเปลือยท่อนบน แกกำลังจ้องมองผมด้วยตาสีแดงจากบนเตียงนอน มีลิ่มเลือดทะลักออกมาจากปาก ผมกลัวจนกลั้นฉี่ไว้ไม่อยู่ ปล่อยให้มันไหลออกไปเจิงนองอยู่ตรงนั้น คุณตาจ้องมองผมด้วยแววตาบึ้งตึง แกลุกขึ้นจากเตียงตรงมาขยุ้มเสื้อผม เดินลากผมลงจากบ้าน ลงบันไดเดินไปยังต้นมะยมริมรั้ว แล้วหยิบเอาก้านมะยมมาได้กำมือหนึ่ง รูดใบออกจับตัวผมยกขึ้นพร้อมกับเงื้อมือจะฟาด
หยุด มึงหยุดเลย มึงจะทำอะไร
เสียงที่ผมคุ้นเคยตวาดเสียงดัง พอผมมองไปทางต้นเสียงก็เห็นว่า คุณยายกลับมาแล้วพร้อมกับพ่อแม่ ท่าทางของคุณยายดูเหมือนจะไม่เป็นอะไรมาก ผมร้องไห้กึ่งคลานกึ่งวิ่งรีบไปหาคุณยาย ซึ่งท่านก็รีบเข้ามาโผกอดผมไว้
มึงไปเลยนะ ไปที่ชอบของมึง หรือที่ไหนก็ไป อย่ามายุ่งกับหลานกู มึงตายไปแล้ว มึงไม่ต้องมาบ้านนี้อีก กูไม่ทนมึงอีกแล้ว
ยายที่ใจดีอ่อนหวานที่ไม่เคยพูดคำหยาบเลยสักครั้ง ตอนนี้กลับตวาดผลักไสไล่ส่งผีคุณตาเป็นชุดๆแกด่าไม่หยุด จนกระทั่งผีตนนั้นกลายเป็นควันหายไป ผมมารู้จากยายทีหลังว่า ถึงแม้ตาจะตายไปแล้วแต่ผีคุณตาก็ยังไม่ยอมไปไหน ยังคงวนเวียนกลับมาบ้านในตอนกลางคืน ทำบุญให้เท่าไหร่ก็ไม่ไป ยายที่ต้องทนเหงาอยู่เพียงลำพังก็ไม่ยอมเอาพระมาสวดไล่ เพราะอย่างน้อยๆแกคิดว่าก็ยังได้เห็นหน้ากัน แม้จะอยู่ในสภาพที่ไม่น่าดูสักเท่าไหร่ แต่พอเห็นว่าตาจะลงไม้ลงมือกับหลานแกก็เลยทนไม่ไหว วันต่อมา ยายได้เอาพระมาสวดทำพิธีที่บ้าน ผมไม่ได้ไปที่บ้านยายอีกหลายปีเพราะยังคงกลัวอยู่ แต่พอผมเริ่มโตขึ้น บวกกับเวลาที่ผ่านไปหลายปี ผมก็ได้มีโอกาสกลับไปที่บ้านของคุณยายอีก ผมมีความรู้สึกว่าคุณตาไม่ได้อยู่ที่นั่นแล้ว แกคงจะไปเกิดแล้วล่ะ ซึ่งผมก็ไม่ได้เห็นผีของคุณตาอีกเลยนับตั้งแต่นั้นมา หลังจากฟังเรื่องนี้จบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราก่อนใครด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สัมผัสสยอง